ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับเราจะมาทำผัดกะหล่ำใส่ไข่ครับผม เมนูง่ายๆครับ แต่อร่อยครับ ขั้นแรกเรามาตำพริกเสร็จแล้ว เราก็จะนำพริกของเราที่เราเตรียมไว้ เราจะนำมาผัดใส่น้ำมันครับผม เพื่อความหอมครับ เวลาผัดของเรามันจะได้หอมครับผม
Wow.
ผัดไม่ต้องให้มันไหม้นะครับผม ให้มันมีกลิ่นหอม กลิ่นกระเทียม กลิ่นพริกที่เราคั่วครับ เราจะคั่วไปเรื่อยๆนะครับ เราจะผัดไปเรื่อยๆครับผม ผัดเสร็จแล้วทีนี้เราจะใส่ไข่เข้าไปเลยครับ ผมจะใส่ไข่ไปที่ 4 ฟองนะครับผม เพื่อความนัวครับ เพราะกะหล่ำที่ผมใช้ ผมใช้กะหล่ำหนึ่งหัวครับผม ปริมาณมันเยอะครับ ผมก็เลยต้องใส่ไข่ประมาณ 4 ลูกครับ เพื่อให้มัน balance กันครับ นี่ครับ ใส่ไข่เสร็จแล้วเราก็จะมาขยี้ไข่นะครับผม ผมจะไม่ผัดไข่ให้มันเละมากเกินไปนะครับ มันจะสีสันผัดของเรามันจะไม่น่ากินครับผม ผมจะขยี้ให้ไข่เป็นชิ้นครับผม สีสันน่ารับประทานไหมล่ะครับท่านผู้ชมครับ เมนูง่ายๆครับ ลองทำกันดูนะครับผม แต่อร่อยครับ นะครับ ปรุงกันเลยนะครับ ใส่น้ำครับผม ลงไปเลย บุ้มเข้าไปแล้วทีนี้ครับ ใส่ผักกะหล่ำที่เราล้างเตรียมไว้แล้วครับผม หนึ่งหัวนะครับผม ที่ผมใส่หนึ่งหัวเลยนะครับ ใส่เสร็จเรามาปรุงเครื่องกันเลยนะครับ นี่ครับ ขั้นแรกเราจะใส่น้ำมันหอยครับผม ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ เพื่อความนัวครับผม เพื่อความหอม แล้วก็ซอสครับ ซอสเสร็จเราจะเติมน้ำตาลหน่อยนะครับผม เพื่อความหวานจะได้อร่อย แล้วก็นี่ครับ รสดีครับ ตามด้วยชูรสนะครับ ผงนัวครับ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายครับ แล้วก็คนกันเลยครับ คนไปเรื่อยๆครับ ให้มันเข้ากันนะครับ สีสันน่ากินไหมครับ เมนูง่ายๆครับ ลองทำกันดูครับ แต่อร่อยครับผม ลองทำกันดูนะครับผม คนกันแล้ว ทีนี้เราก็รอให้สุกครับ พอสุกแล้วเราก็กินได้เลยครับ น่ากินไหมครับท่านผู้ชม น่ากินไหม ลาก่อนนะครับผม